สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ พี่ๆจ๋าฮานอยชุดโค้งสุดท้ายเนาะซึ่งแอดเน้นให้แค่3คู่เท่านั้นนะคะ ให้ไป6คู่ก็จริงนะคะ ก็ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแล้วกันนะคะ แอดให้เป็นแนวทางเนาะการคำนวณมีเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไป ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูกันนะคะสำหรับ ตัวในวันที่ 14 นะคะดูผลกันก่อน ผลในรอบแรกนะคะก็คือ 541 ล่าง 67 นะรอบ VIP แอดลืมเขียน รอบ VIP มี 8 2 3 นะคะ แล้วก็ 06 เนาะ มา สำหรับในรอบเฉพาะขีด 541 ล่าง 67 นะคะ เด่นที่ 7 มานะคะ พี่ๆจ๋าใครนำ7ไปวิ่งไปรูดก็จะได้ในรอบเฉพาะกิจ ล่างนะคะ ส่วนในรอบพิเศษ 130 เด่นที่ 0 แอดมานะคะ แอดให้ไปที่ 03 มาในตัวกลับนะคะพี่ๆจ๋า ส่วนล่าง 24 วิ่งรูดที่ 2 ตัวเด่นก็คือ 2 นะคะ 24 มาแอดไปเน้นที่ 27 พี่น้องเสียดายมากๆเลยนะคะ ในรอบปกตินะคะ893 ล่าง 01 อันนี้ก็เข้าในชุดมัดรวมนะคะสูตรมัดรวม ส่วนในรอบ VIP นะคะ823 ล่าง 06 นะคะ แอดหลุดไปแต่ว่าตัวเด่นของเรานะคะ ถ้าใครนำในรอบนี้0มาวิ่งรูดที่0นะคะ ถ้านำ0ไปวิ่งไปรูดในรอบ VIP เหมือนกัน บนก็2มานะคะสำหรับตัวเด่นของแอดทั้ง2ทั้ง7ทั้ง0มาหมดเลย ตัวที่แอดจับคู่มา2คู่นะคะ ในรอบพิเศษบน แล้วก็ล่างนะคะ ไปกันต่อนะคะพี่ๆจ๋า สำหรับสูตรนี้ถ้าแอดลงช้าก็ตามอีกหนึ่งช่องทางแล้วกันนะ ตามกันต่อนะคะสำหรับแนวทาง ฮานอยของเรา เข้ามารับชมแล้วนะคะแอดก็ฝากด้วยนะฝากกดไลค์ให้แอดด้วยนะคะพี่ๆจ๋าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะ มาดูแนวทางมาแอบดูแนวทางก็กดไลค์ให้กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มาดูตัวเด่นกัน เดี๋ยวแอดลืมขีดช่องแป๊บนึงนะคะ จะได้ เป็นระเบียบหน่อย สำหรับตัวเด่น เด่นวิ่งรูดนะคะ เด่น วิ่งรูดนะคะ ตัวเด่นที่แอดให้ไปทั้ง 3 ตัวนะคะมาดูตัวแรกกันเลย สำหรับตัวแรกในวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่ 3 เด่นไปที่ 6 แล้วก็ 1สำหรับตัวที่เด่นสุดใครอยากนำไปวิ่งไปรูด 3 นะคะพี่ๆจ๋า4น้อยนะรวมทั้ง4น้อยนะใครไม่ชอบ3ก็นำ1กับ6แล้วกันนะคะใน3ตัวนี้ นำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะ3มีตัวไหนกันบ้างมาดูกัน สำหรับ3นะคะแอดมี30จะมาอีกไหมเนาะ30นี่37อ่ะคำนวณไปได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันแบบนั้นเนาะไม่แน่ไม่นอนนะคะมาแล้วมาอีกก็ได้นะคะสำหรับเด่นที่6นะคะ แอดให้ไปที่63 64ส่วน1นะคะ12ระวัง10เหมือนเดิมนะในถ้า1นะคะ ระวัง10อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกัน เด่นที่3นะคะแอดเน้นไปที่37 64 19นะคะใครไม่ชอบ6ก็กลับหัวเป็น94นะคะพี่ๆจ๋า แนวทางทุกๆแนวทางแอดก็ตั้งใจทำ ที่สุดแล้วนะคะมีตัวที่ชื่นชอบก็ค่อยตามนำไปพิจารณาเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งแล้วกันเด้อพี่ๆจ๋าย้ำนะคะให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ